ผมว่าตอนนี้ทุกคนคงสงสัยนะครับว่าไอ้หน้าหล่อนี่คือใครนะครับ มันคือมาสคอตใหม่ผมเองเว้ยทุกคน <laughs> โอเคครับทุกคนหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีไอ้หน้าหล่อตัวนี้นะครับอยู่ที่มุมซ้ายจอล่างของทุกคนนะครับ <laughs> เปล่าหรอกผมแค่อยากให้ทุกคนเห็นนะว่า reaction ของผมเนี่ยในแต่ละคลิปเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะ MARU SHOP ร้านบริการจำหน่ายสินค้า Roblox ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายสินค้า Robux ทั้ง ไอ ดี Pass และแบบกลุ่ม แถมยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆอีกด้วย ทั้ง Blox Fruits Grow a Garden และแบบอื่นอีกมากมาย สินค้ามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แถมยังปลอดภัยและไวสะดวกสบายอีกด้วย และตอนนี้ทาง MARU SHOP ได้มีโปรโมชั่น flash sale ของ Grow a Garden ที่ราคานี้จับต้องกันได้ง่ายมากเลยแหละครับ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลาเที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืน เอ้ยหยอกหยอกถึงสี่ทุ่มนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ สะดวกปลอดภัย ไว้ใจ MARU SHOP โอเค วันนี้ผมมาพร้อมกับการที่จะมารีวิวฟาร์มผมนะครับ หลังจากที่ผ่านมาประมาณ สอง วันปะกับอีเวนต์เซนอีเวนต์นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าอีเวนต์นี้เนี่ย ผมเติบโตไวมาก ไม่ใช่เพราะอีเวนต์ <laughs> เพราะพี่สาวผมเองนะครับ แต่อีเวนต์นี้เนี่ยผมดวงดีอย่างหนึ่งนะ ดวงดีก็คือนี่เห็นปะนี่คือฟาร์มผมตอนนี้เว้ย โอ้โห <laughs> ถึงแม้ว่าผู้เล่นเก่านะครับอาจจะมองว่ามันไม่ได้เยอะอะไรมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันแบบใจฟูมากเลยเว้ย ทุกคนต้องไปดูจุดเริ่มต้นผมนะครับ มันแบบ <laughs> ก็มันรกมากเลยเอาจริงๆนะ คือตอนนี้เนี่ยถ้าทุกคนเห็นนะครับไอเห็ดข้างหลังนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย เยอะนะ เยอะมาก ไอ้นี่ก็เยอะเหมือนกัน ผมชอบมากเลย คือไอ้สองวันที่แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมได้ไอ้ต้น Burning Bud มาต้นหนึ่ง ได้ Ember Lily มาอีก สองสาม ต้นเลย และแถมยังได้เรื่องของ Giant Pinecone อีกนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยติด rainbow เว้ย <laughs> คือแบบผมยังอึ้งอ่ะ มันติดได้ยังไงวะ นั่นแหละครับ ผมก็เลยมาอวดฟาร์มนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าก็นั่นแหละ ก็เป็นความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นความภูมิใจของผมนะครับ ที่ผมก็สามารถปั้นฟาร์มผมมาได้ขนาดนี้นะครับ ก็ผ่านการช่วยของพี่รันบ้างนะครับ พี่เหนือบ้าง แล้วก็พี่นุ่นบ้างนะครับ ที่มาช่วยแบบว่าสนับสนุนเรื่องของสปริงเกอร์นะ เพราะว่า master นี่ผมก็มีน้อยมากๆเลยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ไปได้เรื่องของถั่วมาอีกเห็นปะไอถั่วยักษ์อะ เออ ไอเมื่อวานเนี่ย prismatic นะครับ มันมาเยอะมากเลยเว้ยแบบ สาม สี่ ห้า ต้นน่ะ แล้วแบบผมทันทุกต้นน่ะ ยิ้มดิ ยิ้มดิ ยิ้ม ยิ้ม <laughs> ฟาร์มตอนนี้อาจจะรกนิดนึงนะ เพราะว่าต้องเอามาเก็บเรื่องของทรานส์คงทรานซิลนั่นแหละที่บอกไปนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บแพ็คมาประมาณเท่าไหร่เนี่ย น่าจะ ยี่สิบ กว่าแพ็คมั้ง เท่าที่เห็นนะครับ อ๋อ นี่ไง ยี่สิบแปด แพ็คนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ยี่สิบแปด แพ็คเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะ ไอ้ Spike Mango ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะ ไอ้ซีซั่นเนี้ย มันไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะทุกคน ถ้าตามความคิดผมนะ อ่ะ ตอนนี้ก็มี สามสิบ ซองแล้ว ผมรู้สึกว่ามันยัง มันยังเฉยๆนะอีเวนต์เนี้ยถามว่าสนุกไหมก็ก็โอเคนะครับแต่ถ้าถามว่ามันเท่าวันที่แล้วไหมผมว่าไม่นะฮะอันที่แล้วเนี่ยน่าจะสนุกกว่าไหนทุกคนครับลองคอมเมนต์หน่อยซิว่าทุกคนชอบอันไหนมากกว่ากันนะครับระหว่างอีเวนท์ที่แล้วนะที่เป็นไดโนเสาร์กับอีเวนต์นี้นะที่เป็นเรื่องของเซนอีเวนต์สำหรับผมเนี่ยผมเพิ่งจริงจังตอนเซนอีเวนต์นะเอาจริงๆอะไดโนเสาร์นี่ผมแบบยังตาม patch ไม่ทันด้วยยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับโคตรเสียดายเลยแต่ว่าสนุกมากจริงๆนะโอเคมาเรามากับเซนแพ็คสามสิบแพ็คนะครับผมจริงๆอะผมได้มาแล้วต้นหนึ่งนะเห็นปะข้างหลังอะเอ่อต้นนี้ปะนี่ไง Maple Apple นะครับซึ่งถ้าถามว่ามันดีไหมก็กลางๆนะครับไม่ได้ดีมากมายอะไรมากที่จะสุ่มวันนี้เนี่ยก็อยากจะสุ่มดูว่ามันจะได้ของดีหรือเปล่าแค่นั้นเองนะไม่น่ามีอะไรดีๆนะครับวันนี้เซนล็อกว่ะเป็นไงก็ก็ได้อยู่นะครับเซนล็อกแต่ผมยังไม่เห็นมันมีเรื่องของไอ้ของลับของอะไรเลยอะทำไมพูดแล้วของลับมันแปลกๆวะนั่นแหละครับผมยังไม่เจออะไรที่มันแบบเด็ดๆดวงๆเลยนะเอาจริงๆอะมันจะมีหรือเปล่าวะเท่าที่เล่นมาเนี่ยเท่าที่กดมาเนี่ยผมยังไม่เห็นมันโผล่มาสักอันเลยนะครับนอกจาก ดี วาย นะไอ้ ดี วาย ได้ละทุกอันนะตอนนี้ผมได้มาทุกอันละยกเว้นไอ้ที่มันเป็น Secret นะครับผมไม่รู้ว่าในแพ็คสุ่มฟรีเนี่ยมันจะมีอันนี้หรือเปล่าเห็นปะไอ้เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไม่แน่ใจนะถ้ามีก็ต้องโผล่บ้างแหละเอาจริงอะไหนดูซิไม่ไม่เห็นเลยอะไม่มีเลยอะไหนอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะขอแค่โผล่มาให้เห็นหน่อยดิอยากอยากเห็นอะเฮ้ยเมื่อกี้ Maple Apple เห็นปะแน่ๆแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับมีไหมมีปะเฮ้ยเมเปิลก็โผล่มานะเนี่ยเมเปิลก็มาเหมือนกันนะ ดี วาย อะแต่เราต้องการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไงเออนี่แหละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Serenity ผมไม่แน่ใจว่ามันมีแค่แพ็คอันนี้หรือเปล่านะต้องซื้อเองหรือเปล่านะผมไม่รู้ว่าในแพ็คฟรีที่มันแจกฟรีเนี่ยที่เราต้องเอาเหรียญไปแลกเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะเดี๋ยวก็ลองดูก่อนแล้วกันนะเผื่อมันแวบๆมานะครับจะได้มีความหวังในการเก็บต่อหน่อยนะคือถ้ามีก็ดีอ่ะจะได้หาผลไม้ที่มันดีๆหน่อยนะครับประดับฟาร์มนะโอ้โหแต่ดูดีๆสวยปะสวยปะข้างหลังอะโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่เราได้มาแล้วไงได้มาต้นหนึ่งละอีกต้นก็ดีไม่ไม่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับชิวๆเราชิวๆเลยถ้าไม่ได้ก็ไปรอเล่นอีเวนต์หน้านะครับ <laughs> ชิวๆไม่ต้องอะไรมากชิวๆชิวๆทุกคนรู้ป่ะพี่นุ่นแกติดอยู่ตรงนี้ประมาณสิบชั่วโมงได้ละโคตรเจ๋งอะไหนดูซิมีไข่อะไรขายหรือเปล่า Show me the egg shop bro ไม่มีนะครับเมื่อเช้าสุ่มไปละผมสุ่ม bug egg ไปเมื่อเช้าได้ไอตัวอะไรวะหนอนอะ <laughs> ได้ไอหนอนเขียวอะโถ่เอ้ยอยากได้อะอยากได้ตัวนี้เนี่ยเห็นปะตัวเนี้ยโอ้โหถ้าได้มาทีก็บันเทิงอะทีเนี้ยเหลือหกแพ็คสุดท้ายนะครับก่อนจะจบก่อนจะจากกันไปมันคงไม่มาหรอกมั้งเอาจริงอะถ้ามันมาอีกก็ก็ดวงดีเกินไปนะเราอะเอาจริงนะเก็บไว้เก็บดวงไว้ อี พี หน้าไม่อีเวนต์หน้าโอเคนะไม่น่าโผล่ไม่น่าโผล่ไม่น่าโผล่เอาจริงไม่น่าโผล่ แต่ขอแค่ได้เห็นได้ไหม ขอแค่ได้เห็นว่ามันมีอะ แบบไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรงั้นอะ เรนโบว์อะ ได้ไหม มันจะมีหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกทีนะว่ามันมีหรือเปล่าในแพ็คนี้นะ เพราะว่ามันก็เป็นแพ็คที่ฟรีไงใช่ป่ะ มันจะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ไอ rainbow น่ะ ถ้ามีก็ดีเลย ไม่มีก็ไม่เป็นไร ได้ป่ะ ได้อะไร โอเค จบนะครับ <laughs> จบจบเป็นไป ไม่เป็นไรนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือผมพาทุกคนมาดูฟาร์มผมนะครับ พัฒนาการของฟาร์ม PHEGOD นั่นเองนะ ซึ่งก็ตามที่เห็นเลยนะ มีอะไรบ้างเพิ่มเติมมาก็เป็นพวก Giant Pinecone อย่างเงี้ย เห็นป่ะ Burning Bud Amber Lily แล้วก็ข้างหลังมันจะเป็นไอถั่วยักษ์นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละ ได้มาเยอะพอสมควรนะ เอาจริงๆอะ ถือว่ามันก็เร็วอยู่นะ ที่พัฒนาเร็วขนาดนี้นะครับ ก็ถ้าไม่มีพี่เขาช่วยก็นั่นแหละ อาจจะยากหน่อยนะครับ <laughs> ก็ทุกคนว่าตอนนี้ฟาร์มผมมันโอเคหรือยัง มันดีขึ้นไหม แล้วก็พัฒนาขึ้นเร็วหรือเปล่านะครับ ไหนลองบอกหน่อยสิ อยากรู้ความเห็นทุกคนนะ เอาเป็นว่าอย่าลืมนะครับ ฝากตอบคำถามผมทีนะว่าตอนนี้เนี่ย ไอ้แพ็คเซนซีดนะที่เราสุ่มไป มีไอ rainbow หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แล้วก็มีใครได้จิ้งจอกหรือยังนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ จุ๊บมั่ว